วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อย สตรีสาวสวยวัยเบญจเพสคนหนึ่งเดินทางออกจากพระนครในรถด่วนจุดหมายปลายทางคือจังหวัดกำแพงเพชรเธอตั้งใจจะไปเยี่ยมมารดาที่นั่นระหว่างทางแวะค้างคืนที่บริษัทป่าไม้ล่ำซำถนนโกสีจังหวัดนครสวรรค์พอรุ่งขึ้นได้จับรถเมล์ประจำทางชื่อทันจิตซึ่งวิ่งระหว่างปากน้ำโพกับตากวันละไม่กี่เที่ยวการเดินทางครั้งนี้นายทหารหนุ่มยศร้อยเอกทำหน้าที่เป็นองครักษ์ติดตามไปด้วยสร้างความอุ่นใจให้เธอมิใช่น้อยแต่อุ่นใจได้ไม่นานเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นขณะเดินทางรถเมล์ประจำทางจอดรับส่งผู้โดยสารตามปกติแต่ชายหกคนที่นั่งรถมาด้วยหาใช่ผู้โดยสารโดยปกติไม่ พอสบโอกาสพวกเหล่าร้ายสลัดคราบผู้โดยสารเป็นโจรใจโหดประกาศตนอย่างแข็งกร้าวดุดันว่านี่คือการปล้นมีทรัพย์สินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด ไวเท่าความคิดคนขับรถทั้งสองคนทำท่าจะเปิดประตูวิ่งหนีนั่นเท่ากับอนุญาตให้ความตายวิ่งเข้าหาทันทีทั้งสองร่างล้มลงลมหายใจเฮือกสุดท้ายสิ้นสุดลงตรงนั้นแต่ยังไม่สิ้นกลิ่นดินประสิวเหล่าทมิฬทั้งหกได้เดินปลดทรัพย์สินผู้โดยสารทีละคนสตรีสาวสวยผู้ตั้งใจจะไปเยี่ยมมารดาที่กำแพงเพชรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอนั่งหน้าซีดตัวสั่นแม้นายทหารหนุ่มจะพยายามให้ความปกป้องเท่าใดความกลัวก็ไม่เคยปราณีใครมารสังคมพวกนั้นเดินปลดทรัพย์ผู้โดยสารทีละคนและใกล้เข้ามาถึงเธอทุกขณะแต่ก่อนที่จะเข้ามาถึงเธอตกใจสุดขีดเป็นลมล้มพับลงตรงนั้นทันที เมื่อเดินทางมาถึงคิวของเธอที่ตอนนี้ได้หมดสติไปแล้วนายทหารหนุ่มองครักษ์ได้กล่าวขึ้นอย่างห้าวหาญว่าคนนี้ขอสักคนเถอะนะเธอเป็นน้องสาวอัวเองเมื่อหัวหน้าโจรได้ยินเช่นนั้นจึงตะโกนบอกกับลูกน้องว่า
ไม่เอาเว้ย ทหารไม่ต้อง
หลังจากปลดทรัพย์สินจากผู้โดยสารจนครบหมดสิ้นแล้วเหล่าโจรทั้งหกก็รีบพุ่งออกจากรถวิ่งหนีหายหน้าเข้าไปในป่าโปร่งด้านหนึ่งของถนนทันที เหตุการณ์ปุบปับฉับพลันอย่างที่ใครไม่ทันยั้งคิดเคราะห์ดีราวปาฏิหาริย์ที่งานนี้ไม่มีใครจำได้ว่าผู้โดยสารสตรีสาวสวยวัยเบญจเพสคนนี้คือวิไลวรรณวัฒนพานิชนางเอกหนังไทยอันดับหนึ่งในเวลานั้น วิไลวรรณวัฒนพานิชผู้ได้รับสมญานามว่าดาราเจ้าน้ำตาคนแรกของหนังไทยและเป็นนางเอกตุ๊กตาทองคนแรกของบ้านเราจากหนังเรื่องสาวเครือฟ้าออกฉายปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และต่อมาเธอได้รับรางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากการจัดประกวดหนังยอดเยี่ยมครั้งแรกในปี สองพั ห้าร้อย วิไลวรรณวัฒนพานิชเป็นชื่อและนามสกุลจริง ชื่อเล่นแดง มีศักดิ์เป็นอาของพ่อมาชาวัฒนพานิชหรือเดิมเคยใช้ชื่อในการแสดงภาพยนตร์ว่าพิมพ์วัฒนพานิชนักร้องนักแต่งเพลง นักแสดงและนางแบบชื่อดัง แดงวิไลวรรณวัฒนพานิชเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดปีเดียวกันกับสีเทาเพชรเจริญ อดุลดุลยรัตน์ รัตนาพรอินทรกำแหง ชนะศรีอุบล และเปียกโปสเตอร์ เป็นบุตรคนเดียวของพันเอกเอื้อ และคุณแม่ทองคำวัฒนพานิชส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จบการศึกษาจากโรงเรียนผดุงศิษย์วิทยาลัย ครั้งเมื่ออายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี ได้ติดตามคุณพ่อไปงานเลี้ยงที่กระทรวงกลาโหม ได้มีโอกาสพบกับสนั่นจรัสศิลป์ผู้อำนวยการสร้างหนังชื่อดัง แห่งสนั่นศิลป์ภาพยนตร์ สนั่นถูกใจในความงามของแดงวิไลวรรณมาก มากจนกล้าขออนุญาตคุณพ่อทันที ที่จะนำเธอไปแสดงหนัง ในยุคสมัยที่อาชีพศิลปิน เช่นดารา นักร้อง ยังถูกเรียกอย่างไม่เข้าใจว่า เป็นอาชีพเต้นกินรำกิน ต้องนับว่าคุณพ่อของแดงวิไลวรรณเป็นคนหัวสมัยใหม่มาก ท่านให้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวของท่าน เป็นคนตัดสินใจเอง และนั่นคือที่มาของการได้เป็นดาราหนังของแดงวิไลวรรณวัฒนพานิชหลังจากคำตอบในคืนนั้น เธอตอบว่าตกลง ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้เล่นเป็นตัวประกอบเล็กๆ หนังเรื่องเจ้าจอมหม่อมห้าม ก่อนที่สนั่นจรัสศิลป์จะให้เธอชิมลางแจ้งเกิด ในหนังเรื่องแดนดาวโจรในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เล่นคู่กับพระเอกแห่งยุค สุรชาติไตรโภค จากนั้นได้เล่นหนังและละครจำนวนหนึ่ง ก่อนเธอจะมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในหนังเรื่องสาวเครือฟ้า ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และหนังที่ตอกย้ำให้เห็นว่า เธอแสดงบทชีวิตได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะบทร้องไห้ คือเรื่องโบตัน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนได้รับสมญานามว่า ดาราเจ้าน้ำตา เป็นคนแรกของเมืองไทย ผลงานเด่นๆต่อจากนั้นของเธอก็มีเรื่อง นางทาส หนึ่งต่อเจ็ด หงหยก รับบทท้าวสุรนารีแสดงคู่กับสุรสิทธิ์สัตยวงศ์ในหนังไทยร่วมสร้างกับบริษัทชอบราเดอร์ส เรื่องสุรนารี ปี สองพันห้าร้อย เรื่องคู่กรรม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เคยเล่นหนังฮอลลีวูดถึงสามเรื่องด้วยกัน เช่นเรื่องสะพานข้ามแม่น้ำแคว ปี สองพันห้าร้อย แดงวิไลวรรณวัฒนพานิชมีความสามารถหลากหลาย หนึ่งในนั้นคือการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ โดยเธอได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ถึงสองเรื่องด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องร่มฟ้าเวียงพิง กับเรื่องเมืองแม่ไม้ แดงวิไลวรรณสมรสครั้งแรกกับพันคำ หรือพร้อมสินศรีบุญเรือง พระเอกหนังร่วมยุค บุตรชายของบรมครูนักพากย์ทิดเขียว สินศรีบุญเรือง หลังจากเธอหย่าร้างกับพันคำ ได้สมรสกับพระเอกหน้าหวานแก้มชมพู อดีตหนุ่มธนาคาร อดุลดุลยรัตน์ ทั้งสองมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือน้ำฝน อนิวันดุลยรัตน์ ภายหลังทั้งสองแยกทางกัน และเธอได้สมรสใหม่กับบุคคลนอกวงการ จนถึงปัจจุบัน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขมากมายครับ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชายชราวูบหมดสติไปต่อหน้าครอบครัว เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แพทย์ตรวจและวินิจฉัยพบว่าเกิดอาการช็อกน้ำตาลจากโรคเบาหวาน และยังพบอีกว่าปอดติดเชื้อรุนแรง จนต้องส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู โดยมีแพทย์และพยาบาลติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด ชายชราผู้นี้คือ อดุลดุลยรัตน์นักแสดงอาวุโส อดีตพระเอกและผู้กำกับชื่อดัง อดุลดุลยรัตน์นับถือศาสนาอิสลาม มีชื่อภาษาอาหรับว่า อับดุลวาฮิด มีตำแหน่งเป็นคณะกรรมการของสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งประเทศไทย เขาเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของไทยไม่กี่เดือน เป็นชาวพระนคร หรือกรุงเทพมหานครโดยกำเนิด อดุลเป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องห้าคน ชายสามหญิงสอง จบการศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก เรียนจบแล้วทำงานแผนกบัญชี ธนาคารกรุงเทพ สำนักงานใหญ่ สาขาราชวงศ์ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แท้ประกาศวุฒิสาร หรือบุญแท้เหมบุตร ผู้สร้างผู้กำกับหนังชื่อดัง จากบริษัทภาพยนตร์ไทยไตรมิตรจำกัด เป็นลูกค้าประจำของธนาคารกรุงเทพสาขานี้ เขามาใช้บริการทุกครั้ง ต้องพบกับพนักงานผู้นอบน้อมอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อย อย่างอดุลดุลยรัตน์ทุกครั้ง ด้วยความกลัวเสียเพชรเม็ดงามไป หากไม่คว้าไว้ก่อน ด้วยรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา เป็นที่ถูกตาต้องใจของแท้ประกาศวุฒิสาร จึงได้ชวนเขาไปเล่นหนังเรื่องปาหนัน ประกบกับนางเอกหน้าหวาน จรัสศรีสายสิน มีครูมารุตหรือทวีนบางช้างกำกับการแสดง ถ่ายทำหนังเรื่องปาหนันได้ไม่กี่ฉาก จรีอมาตยกุล ผู้สร้างหนังชื่อดังอีกรายหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมวงการของแท้ประกาศวุฒิสาร ก็ได้มาขอตัวพระเอกใหม่ถอดด้าม อดุลดุลยรัตน์ไปเล่นหนังเรื่องสามรักในปารีส เพราะต้องยกกองถ่ายไปถ่ายถึงประเทศฝรั่งเศส จะรอช้าไม่ได้ อดุลเป็นพระเอก ประกบกับนางเอก งามตาสุภพงศ์อำนวยกลับนิมิ หรือครูเนรมิตกำกับการแสดง เรื่องปาหนัน อดุลเล่นก่อน แต่หนังฉายทีหลัง คือฉายเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย ที่ศาลาเฉลิมไทย ส่วนเรื่องสามรักในปารีส อดุลเล่นทีหลังแต่หนังฉายก่อน คือฉายวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่ศาลาเฉลิมไทยเช่นกัน อดุลดุลยรัตน์จึงนับเรื่องสามรักในปารีส เป็นหนังเรื่องแรกของตน และเขาได้เป็นพระเอกทั้งสองเรื่อง อดุลดุลยรัตน์ได้ชื่อว่าเป็นหนุ่มแบงค์รูปหล่อ เป็นพระเอกรูปงาม สุภาพเรียบร้อยและขี้อายมาก มีความเป็นสุภาพบุรุษอย่างเอกอุ ขนาดแดงรัตนาพรอินทรกำแหง นางเอกชื่อดังในยุคนั้น ได้ตั้งฉายาให้อดุลว่า พระเอกแก้มชมพู เพราะเวลาแสดงบทรักกับนางเอก เขาจะเขินอายจนแก้มเป็นสีชมพู อดุลดุลยรัตน์เข้าวงการปีเดียวกันกับสิบตำรวจตรี พิชัยจิตรีขันธ์ หรือลือชัยนฤนาถ พระเอกแก้มบุ๋มยิ้มเสน่ห์ แต่พอเด็กปั้นของประทีปกมลพิษจากเรื่องชาติเสือ ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด อย่างมิตรชัยบัญชา เข้ามาเป็นพระเอกของวงการ อดุลจึงเปลี่ยนไปเป็นพระรอง หรือเพื่อนพระเอก ยืนในระดับเดียวกันกับรุจรณภพ ประจวบฤกษ์ยามดี และชนะศรีอุบล เขาเป็นพระรองเคียงบ่าเคียงไหล่กับมิตรชัยบัญชา เรื่องสามรักในปารีส วิไลวรรณวัฒนพานิชนางเอกที่กำลังดังในยุคนั้น ได้มาเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่อง และเพิ่งเลิกกับพันคำหรือพร้อมศิลป์ศรีบุญเรือง นักแสดง ผู้สร้างและผู้กำกับชื่อดังได้ไม่นาน วิไลวรรณกับอดุลพบรักกันในกองถ่ายสามรักในปารีส ตกลงอยู่กินกันฉันสามีภรรยา จนมีลูกด้วยกันหนึ่งคน คือ น้ำฝน อนิวรรณดุลยรัตน์ก่อนทั้งคู่จะเลิกร้างกันไป อดุลครองโสดมาหลายปี จนได้พบกับลัดดาศรีประภัย นางเอกละครโทรทัศน์ช่องสีบางขุนพรหมผู้หันมาเอาดีในการเล่นหนัง ในนามของบุษรานฤมิตร อย่างที่ทราบกันแล้ว อดุลเป็นคนขี้อายกว่าจะกล้าเปิดใจพูดคุยกับสาว เพื่อนๆดาราจากกองถ่ายหนังเรื่องดรุณีสีเลือดของป๋าสออาสนจินดา ต้องร่วมมือร่วมแรงวางแผนให้ ถึงได้มีโอกาสสารภาพรักกับสาวเจ้า และเพื่อนดาราที่ว่านั้นประกอบด้วย มิตรชัยบัญชา เพชรราชวราชป๋าสออาสนจินดา จุรีโอสิริ รุตรณภพ และดาราใครต่อใครอีกหลายคนในกองถ่ายในครั้งนั้น วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ อดุลดุลยรัตน์เข้าพิธีแต่งงานกับบุษรานฤมิตร มีเสด็จพระองค์ชายใหญ่กับหม่อมปริมบุญนาคมาร่วมเป็นประธานในงาน มีเพชรราชวราชกับกิ่งดาวดารณี สองสาวเพื่อนสนิทของบุษรามาเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วย อดุลกับบุษรา มีทายาทด้วยกันสามคน คนโตเป็นชาย มีชื่อว่าอดิศร ซึ่งชื่ออดิศรนี้ อดุลใช้เป็นชื่อในการกำกับการแสดงของตนหลายเรื่อง คนกลางชื่อนิรา ส่วนคนเล็กชื่อวดี ปลายปี สองพันห้าร้อยสิบ อดุลกำกับหนังทีวีเรื่อง ชุมทางชีวิตของรัชฟิล์มทีวีเป็นเรื่องแรก ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม กำกับหนังเรื่อง สวรรค์เบี่ยงเป็นเรื่องแรก ส่วนผลงานการเล่นหนังนั้น ที่เด่นๆของอดุลดุลยรัตน์มีหลายเรื่อง เช่น นางสาวภูรดก เพชรตัดเพชร คนกินเมีย คู่กรรม และโหมโรง เป็นต้น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ สาขาผู้แสดงประกอบยอดเยี่ยม จากหนังเรื่องโหมโรง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับพระราชทานรางวัล บันเทิงเทิดธรรม จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานประกาศผล Nine Entertain Awards สองพันสิบ ครั้งที่ สาม ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ขณะมีอายุ เจ็ดสิบแปด ปี จนกระทั่งหนึ่งเดือนต่อมา และทีมแพทย์ให้การรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่อาจยื้อชีวิตเขาไว้ได้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อดุลดุลยรัตน์ได้กลับไปสู่ความเมตตาของพระอัลเลาะห์หรือเสียชีวิตอย่างสงบ ด้วยอาการปอดติดเชื้อรุนแรง จากอาการช็อกน้ำตาลของโรคเบาหวาน สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี เขาเสียชีวิตหลังประจวบฤกษ์ยามดีเพียงหนึ่งวันเท่านั้น ญาตินำร่างประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม ในวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาหลังละหมาดวันศุกร์หรือประมาณ สิบสี่ นาฬิกา ณ สุสานมัสยิดฮารุน ซอยเจริญกรุง สามสิบหก ถนนเจริญกรุง แขวงและเขตบางรัก กรุงเทพมหานคร หกเก้า Stories ขอย้อนรำลึกอาลัย และขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ